ยำมาม่า แซ่บๆจ้าเผ็ดจวดจาดเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพบมาพอกับช่องตัวตุ่นกินแซ่บอีกแล้วนะคะเสาร์นี้ง่ายๆเลยค่ะ หิวข้าวแต่ว่าบ่ทันได้เตรียมพร้อมอาหารค่ะ เห็นอย่างในตู้เย็นก็เลย คว้าออกมาเฮ็ดเลยมื้อนี้ยำมาม่าง่ายๆค่ะยำมาม่าใส่กับลูกชิ้นปลานะคะ มามามาแซ่บๆนำกัน นั่งอยู่ครัวโรยด้วย นั่งอยู่ครัวคือเก่าค่ะ พี่น้องบรรยากาศเก่าๆนี่ล่ะเนาะแต่ว่า เพิ่มเติมด้วยอาหารรสอร่อยทุกวันเนาะใส่สตอลงไปจักหน่อยค่ะแซ่บๆ สำหรับ เอ่อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจี๊ดจ๊าดเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันซิมึงอะ อืม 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 น้ำยับนัวค่ะ อืม ยำมาม่า อืม ครับ มองพี่น้อง เงา อืม อืม ครับ น้ำกระเทียมดองอ่ะ กับแม่เฮ็ดฝากมาตะละเอียดเด้อค่ะเด้อ คือส่วนมากเนี่ยอาหารเนี่ย แม่เฮาเนาะ คิดแต่นำลูกอยากให้ลูกได้กิน น้ำกระเทียมดองก็ ปลูกบักใหญ่ ดองมาให้ลูก ไปถ้ากินโดนๆ อืม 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 คลิปใดกินบ่สุภาพกะ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมักสิขออภัยดอก สิมีลูกค้าเอ้ยลูกค้าอีกแล้ว ขายของทุกมื้อ มีบางคนเขาเจ้าก็อาจสิ บ่กินเสื้อลวดเนาะ อืม แซ่บ กินง่ายๆเลยค่ะ อืม แซ่บ นัว ต่อ อืม แซ่บ มีเห็ดนางฟ้าใส่จักหน่อยฮอตตาออกดอก แม่เพาะเห็ดนางฟ้าไว้ ไว้ถ้ากิน ธุรกิจครอบครัวนี่แหละพี่น้อง ไว้ถ้ากินบ่ได้เฮ็ดไว้ถ้าขาย <laughs> ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย อืมเสียงนกเสียงไก่ หลายหลายไก่อยู่หลังบ้าน อืมบ้านนี้จี๊ดจ๊าดคัก อืม ส่วนมากก็สิได้ยินแต่เสียงธรรมชาติเด้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เสียงนกเสียงไก่ <coughs> อยากให้มากินนำกันเด้ ซดคำใดแซ่บคำนั้น อืม อืม นั่งกินอยู่ในครัวคือเก่าค่ะ อาติไปโรงเรียนแล้ว ลูกชายคนโต อยู่แต่คนน้อย นอนเบิ่งทีวีอยู่ข้างในอะ แกง อืม ลูกชิ้นปลา แซ่บคัก อืม จี๊ดจ๊าดมากพี่น้อง เผ็ด แต่ว่ามีทุกรสชาตินะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บ อืม เฮ็ดเองกินเองค่ะ อยู่บ้านน่ะ จะเน้นเฮ็ดกับข้าวเอง แม่จะบ่ค่อยให้ซื้อ ซื้อมันบ่ค่อยได้อรรถรสปานใด เพราะว่าสั่วสิมาฮอดเราแกะออกเนาะพี่น้องเนาะ มันระเหยเบิดแล้ว อืม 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 คันจี๊ดจ๊าดก็สิมีหุบหาบแหน่เด้อ ธรรมดา มีซุคนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อร่อย อร่อยทุกคำ อืม เจ้าใส่มาเฮ็ดเฮียนะ อืม อืม แซ่บ อัน มื้อนี้บ่ได้ใส่ไมค์เด้อพี่น้องเด้อ สิลองเบิ่งว่าบ่ใส่ไมค์กับใส่ไมค์เสียงสิดังบ่ ใส่ไมค์ก็บ่ดัง เสียงยำบักแตงบางคลิปผู้อื่นดังโคบโคบ บัดเจ้าของยำดังคืบคืบที่ยังเข้าอยู่เฮียนนี่ค่ะ ก็เลยลองถอดไมค์เบิ่ง เผ็ด อืม นี่ล่ะยำเองเจ็บเองอะ ยำเองเจ็บเองมันเผ็ด <laughs> แต่ว่าสู้ตาย แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี อืม อืม เด็ดมาก <coughs> คำปมๆคำสุดท้ายอ่ะ อืม อิ่มแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ เด้อฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ได้มีโอกาสเติบโตกับพี่ๆ YouTube ทุกท่านด้วยนะคะ ช่อง ตัวตุ่นกินแซ่บขอบพระคุณค่ะ